โรงเรียนดีเด่น ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต โรงเรียนวัดคุณวิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง มารู้จักกับโรงเรียนของหนูกันนะคะ โรงเรียนวัดคุณวิเศษ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกศูนย์ ถนนวิเศษกุล ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาค่ะ โดยมีผู้บริหารที่น่ารักและใจดีทั้งหมด ห้า ท่านค่ะ ท่านแรก นายจันยาส่งศรีจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนวิเศษค่ะ นางเบญยรัตน์นวลนิน รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนวิเศษ กลุ่มบริหารงานวิชาการ นางจุฑามาศยอหัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนวิเศษ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางสกาวนุชแพรชนะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนวิเศษ กลุ่มบริหารงานบุคคล และนางสาวเจนิพิษเดชภักดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนวิเศษ กลุ่มบริหารงานทั่วไป ซึ่งโรงเรียนวัดควนวิเศษของเรามีคุณครูทั้งหมด เจ็ดสิบ คน มีนักเรียน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง คนค่ะ และนักเรียนทุกคนได้รับการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การดำเนินงานเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตของโรงเรียนวัดคุณวิเศษ ทางโรงเรียนวัดคุณวิเศษได้มีการจัดประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน เพื่อสร้างความตระหนัก ความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการดำเนินงานเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต อย่างเป็นระบบที่ต่อเนื่องและยั่งยืน จัดทำโครงการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต โดยมีการแต่งตั้งครูแกนนำจำนวน สามสิบสาม คน และมอบหมายครูผู้สอนกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา ครูผู้สอนกิจกรรมแนะแนว และครูประจำชั้น เป็นผู้ดำเนินการสอนแบบบูรณาการเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ให้มีความเหมาะสมกับนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก นอกจากนั้น โรงเรียนวัดควนวิเศษ ก็ได้มีการส่งเสริมให้คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกระดับชั้น ที่มีความสนใจในการสอนเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ได้เข้ารับการอบรมด้วยระบบออนไลน์ หลักสูตรการสอนเพศวิถีศึกษา เพื่อเป็นแนวทางให้แก่คณะครูผู้สอนได้ออกแบบโครงสร้างเวลาเรียน หน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ รวมไปถึงสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละช่วงชั้นอีกด้วยค่ะ สอง การกำกับคุณภาพ การจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ทางโรงเรียนวัดควนวิเศษของเราได้มีการกำกับนิเทศติดตามภายในสถานศึกษา โดยกลุ่มบริหารวิชาการ และได้มีการกำกับนิเทศติดตามภายนอก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง เพื่อรับข้อเสนอแนะกระบวนการเรียนการสอนที่หลากหลายและแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น หลังจากได้รับการกำกับนิเทศติดตามจากบุคคลภายในและภายนอกทางโรงเรียนวัดควนวิเศษได้จัดทำรายงานผลการดำเนินงานเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตทั้งหมด สาม ด้านด้วยกันค่ะ ด้านที่หนึ่ง ด้านการสนับสนุนและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในโรงเรียน ซึ่งมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดควนวิเศษ ได้ผ่านการอบรมออนไลน์หลักสูตรเพศวิถีศึกษาจำนวนทั้งหมด สามสิบสาม คน และได้รับแต่งตั้งเป็นคุณครูแกนนำของโรงเรียนวัดควนวิเศษ ด้านที่สอง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต โดยครูผู้สอนที่ได้รับมอบหมายได้ออกแบบโครงสร้างเวลาเรียน หน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนแต่ละช่วงชั้นค่ะ และด้านที่สาม ด้านการนิเทศภายในและภายนอกสถานศึกษา ส่งผลให้คุณครูผู้สอนมีการพัฒนาตนเองที่มากขึ้น และการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่หลากหลาย สามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ และมีการประเมินครูผู้สอนที่จัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตดีเด่น พร้อมมอบเกียรติบัตรปีการศึกษาละหนึ่งครั้ง ซึ่งนายบุญชัยบุญญา เป็นผู้ได้รับการคัดเลือกเป็นคุณครูดีเด่นด้านเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูแพรทุกคนเลยวันนี้ค่ะครูแพรจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตสำหรับเด็กประถมวัยเด็กๆพร้อมหรือยังคะที่จะมาเรียนรู้กับครูแพร ค่ะโอเคจริงๆวันนี้ครูแพรมีการ์ตูนมาฝากด้วยไหนใครอยากดูการ์ตูนของครูแพรแล้วบ้างยกมือขึ้นค่ะ โอ้โหมาดูกันเลยค่ะว่าการ์ตูนที่ครูแพรฝากมา นี่นะ
โอ๊ยพอก่อนพอก่อน ก็ใช่ไงเพื่อนกันแต่เราเป็นเด็กผู้หญิงไม่เหมือนเด็กผู้ชายนะจะได้บอกรักกันได้ยังไงล่ะ ก็แบบไม่รู้สึกคิดว่า
โอเค เมื่อกี้นะคะเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับการเห็นคุณค่าในตัวเอง เด็กๆทุกคนจะต้องรู้จักเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เด็กๆทุกคนเนี่ยมีสรีระร่างกายที่ไม่เหมือนกัน สรีระร่างกายคืออะไรก็คือส่วนต่างๆของร่างกายตัวเราเองค่ะ เด็กผู้ชาย เด็กจะตัดผมสั้นให้เรียบร้อย พูดแทนตัวเองว่าผม พูดลงท้ายด้วยคำว่าครับ ที่สำคัญค่ะ ไม่ถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงค่ะ ที่ไม่ใช่ญาติของตัวเองนะ ถ้าจะถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงเนี่ยจะต้องได้รับการอนุญาตจากผู้หญิงก่อนนะคะ และเด็กผู้ชายเนี่ยไม่แกล้งแล้วก็รังแกผู้หญิงนะ ต้องให้เกียรติแล้วก็ช่วยเหลือผู้หญิงนะคะ ส่วนเด็กผู้หญิงค่ะ เด็กผู้หญิงจะต้องรู้จักดูแลร่างกายของตัวเองให้สะอาด พูดแทนตัวเองว่าฉันหรือว่าหนู พูดลงท้ายด้วยคำว่าค่ะ ที่สำคัญห้ามไม่ให้ผู้ชายที่ไม่ใช่คุณพ่อ หรือบุคคลในครอบครัวเนี่ยถูกเนื้อต้องตัวเด็ดขาดเลยนะ และไม่ไปจับเนื้อต้องตัวเด็กผู้ชายด้วยนะคะ เราเด็กผู้หญิงเนี่ยก็ต้องควรวางตัวให้เรียบร้อยให้น่ารัก ไหนใครเป็นเด็กผู้หญิงยกมือขึ้นค่ะ ใช่แล้วเด็กผู้หญิงให้เด็กผู้ชายโดนตัวได้ไหม ไม่ได้ ใช่แล้วเด็กผู้ชายรังแกผู้หญิงได้ไหมคะ ไม่ได้ เก่งมากเลย ใช่ ไม่ได้เลยแล้วเด็กทุกคนจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเองเป็นสำคัญนะคะ และต้องให้เกียรติฝ่ายตรงข้ามด้วย ตกลงไหมคะ
ตรงค่ะ
อ่าไหนใครเป็นเด็กผู้ชายยกมือขึ้น อ่าเด็กผู้ชายต้องลงพูดคำลงท้ายด้วยคำว่าอะไรลูก คำว่าครับและเด็กผู้ชายรังแกผู้หญิงได้ไหม ไม่ได้ เก่งมากค่ะ เด็กผู้ชายโดนตัวผู้หญิงได้ไหม ไม่ได้ เก่งมากค่ะ แล้วเด็กผู้หญิงล่ะคะ เด็กผู้หญิงไปโดนตัวผู้ชายได้ไหม ไม่ได้ ให้ผู้ชายมาโดนตัวเราได้ไหม ก็ไม่ได้เหมือนกัน เก่งมากเลยค่ะ เราทุกคนจะต้องรู้จักคุณค่าของตัวเอง โอเค
สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ คุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูกิติยาภักดีวานิชนะคะ หรือคุณครูออยนะคะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตนะคะ มาสอนให้นักเรียนได้ เรียนกันในวันนี้นะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาในหัวข้อ พฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะคะ เรามาดูที่สาระการเรียนรู้ในวันนี้กันก่อนนะคะหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะเรียนปัจจัยพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะคะสองวิธีการป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะ คุณครูมีคำถามค่ะ นักเรียนพยายามเปิดกล้องไว้นะคะ คุณครูมีคำถามนะคะ อ่า ครูจะถามก่อนว่านักเรียนได้เคยอ่านข่าวหรือดูข่าวเกี่ยวกับการทำแท้งหรือผู้หญิงถูกข่มขืนหรือถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่าคะ เคยดูไหมคะ ใครเคยดูยกมือได้เลยค่ะ หรือตอบคุณครูก็ได้ค่ะ เคยดูไหมคะลูก เคยดูไหม
เคยดูค่ะ
ดูครับ
อ่า เคยดูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น อ่า คุณครูจะถามนักเรียนว่า นักเรียนคิดว่าข่าวที่นักเรียนเคยดูมีสาเหตุปัจจัยมาจากอะไรบ้างคะที่ทำให้ผู้หญิงคนนั้นถูกข่มขืนหรือถูกล่วงละเมิดทางเพศ อ่า นักเรียนลองลองบอกคุณครูสิคะ มีอะไรบ้างคะ อ่า อ่า ดูเลย แต่งกายเป็นยังไงคะ แต่งกายล่อแหลม
ไม่เหมาะสมครับ
อ่า แต่งกายไม่
ไม่เหมาะสมครับ
ถูกต้องค่ะลูก แต่งกายไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเที่ยวกลางคืนหรือดื่มอะไรคะลูก
แอลกอฮอล์ครับ
อ่า ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ถ้าเราดื่มเยอะๆ เราจะขาดสติสัมปชัญญะนะคะ ใครชักจูงไปไหนก็ไปได้ง่ายๆเลยนะคะ จะ
ถูกค่ะ
ต่อไปคุณครูมีสถานการณ์สมมุตินะคะ เกี่ยวกับพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศนะคะ นักเรียนเห็นหน้าจอไหมคะลูก ไปทันไหมคะ
เป็น
เห็นค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะ
คุณครูมีสถานการณ์นะคะ มาให้นักเรียนศึกษากันดูและลองวิเคราะห์กันดูนะคะ ว่าสถานการณ์ดังกล่าวนี้ค่ะ เป็นอย่างไรนะคะ เรียนลองพิจารณาสถานการณ์นี้ดูแล้วตอบคำถามดูนะคะว่าจากสถานการณ์ดังกล่าวเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงกุ๊กไก่คะ เกิดอะไรขึ้นคะ ถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือถูกข่มขืนใช่ไหมคะ
คนล่วงละเมิดทาง ครับ
ถูกต้องไหมคะลูก
ถูกต้องค่ะ
ถูก
อ่า ต่อไป ลองคิดดูซิว่าเหตุการณ์นี้มีสาเหตุมาจากอะไรที่ทำให้เด็กหญิงกุ๊กไก่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ สาเหตุมาจากอะไรคะ
คุย คุยชวนคนในเน็ตมาที่ร้านอาหาร
อ่า ทาง ติดต่อทางโทรศัพท์ ไว้ใจคน อ่า อ่า ไม่ อ่า ไว้ใจคนแปลกหน้าใช่ไหมคะ อ่า แล้วอะไรต่อคะ เชื่อคนง่ายหรือเปล่าคะลูก
แล้วนัดเจอกันที่ร้านอาหารครับ
อ๋อ นัดเจอกันที่ร้านอาหาร เชื่อคนง่าย แล้ว อ่า เด็กหญิงกุ๊กไก่อยู่ป หก จริงๆต้องขออนุญาตใครก่อนคะ ก่อนที่จะไป
ต้องขออนุญาตพ่อแม่ก่อน
อ่า เขาได้ขอไหมคะลูก เขาได้ขอไหม
ไม่ได้ขอ
ไม่ได้ขอ
อ่า ไม่ได้ขอ เพราะฉะนั้น เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าเราขออนุญาตผู้ปกครองก่อน ถูกต้องไหมคะ อ่า ต่อไปมาดูคำถาม คำถามที่สามกันค่ะ นักเรียนคิดว่า เราจะป้องกันตนเองอย่างไรไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้คะ นักเรียนลองตอบคุณครูสิคะ
ไม่ต้องไปนัดเจอกับคนแปลกหน้าครับ
อ่าถูกต้องค่ะมีใคร ให้ความคิดเห็นแบบอื่นบ้างคะ ตอบได้เลยลูกไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ
อย่าเชื่อใจคนง่ายค่ะ
สามารถ อ่าอย่าเชื่อใจคนง่ายใช่ไหมคะเวลาเราจะทำอะไรเราก็ต้องคิดให้รอบคอบนะคะ ถูกต้องไหมคะ
ไม่แต่งตัวโป๊ค่ะ
อ่าไม่แต่งตัวโป๊ค่ะโอเค ดังนั้นนะคะ อ่าวันนี้นะคะเราได้เรียนในเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์กันแล้วนะคะ อ่าจะทำให้นักเรียนเห็นได้ว่านะคะการประพฤติปฏิบัติตนที่ดีงามและถูกต้อง คือการหลีกเลี่ยงและการป้องกันดูแลตนเองที่อาจนำไปสู่พฤติกรรมเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะคะนักเรียนเข้าใจไหมคะ ในการประพฤติตนที่ดีงามและถูกต้องเป็นการป้องกันได้ใช่ไหมคะ
เข้าใจครับผม เป็นได้ครับ
อ่าโอเคอ่าที่นักเรียนได้เรียนไปเกี่ยวกับเพศวิถีในหัวข้อพฤติกรรมเสี่ยงในวันนี้นักเรียนคนใดมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอยากจะถามครูไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีไหมคะลูกมีไหม
ไม่มีค่ะ
อ่าโอเคแสดงว่านักเรียนเข้าใจใช่ไหมคะและสามารถนำไปปฏิบัติได้ถูกต้องถูกไหมคะ
ค่ะ
อ่าโอเคสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีกลอนดีๆนะคะมาฝากนักเรียนนะคะให้นักเรียนลองฟังกันดูนะคะ เห็นหน้าจอไหมลูกเห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นหน้าจอกลอนหรือยังลูก อ่าถ้าใครยังไม่เห็นลองฟังคุณครูดูก่อนนะคะ
เด็ก
อันความรักในวัยเรียนนั้นเปลี่ยนง่าย ทั้งหญิงชายพบเข้าเศร้าหนักหนา พลาดทั้งรักเสียทั้งเรียนที่เพียรมา อานิจจาก้าวย่างทางมืดมน แม้สมหวังบางครั้งคราพาสุขนัก ครั้นอกหักปวดร้าวจิตคิดสับสน ได้ความรักสมัครชื่นรื่นกมล เรียนรักปนรักเรียนเวียนหมุนไป หน้าที่เรายามนี้คือศึกษา เพื่ออนาคตวันอันสดใส มีงานทำสู่หนทางที่กว้างไกล คอยสานใจผูกพันฉันและเธอนะคะคุณครูก็ขอฝากบทกลอนนี้ให้นักเรียนนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็หวังว่าความรู้ที่นักเรียนได้รับไปเกี่ยวกับเรื่องเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในหัวข้อพฤติกรรมเสี่ยงและการป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงนะคะนักเรียนจะนำไปใช้และปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะ อ่ะคุณครูก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มีความตั้งใจและก็ให้ความร่วมมือในการในในชั่วโมงนี้เป็นอย่างดีนะคะแล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สาม การช่วยเหลือนักเรียนที่เผชิญปัญหาเรื่องเพศ โรงเรียนวัดควนวิเศษได้ดำเนินการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบและเป็นขั้นตอน โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการผู้ดูแลงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สอง แต่งตั้งครูที่ปรึกษาในแต่ละห้องเรียนให้ติดตามนักเรียนอย่างใกล้ชิด โดยใช้ระบบการคัดกรองนักเรียนออกเป็นสามกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา มีการจัดกลุ่มนักเรียนเฝ้าสังเกตนักเรียนกลุ่มเสี่ยง หากนักเรียนมีพฤติกรรมที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือมีปัญหา ก็จะส่งต่อไปยังคุณครูแนะแนว เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักเรียนอย่างถูกวิธี และในกรณีสุ่มเสี่ยงมาก ซับซ้อนแก่การแก้ปัญหา ต้องการความคิดเห็นทางการแพทย์ และความช่วยเหลือจากทีมสาธารณสุขทางโรงเรียนจะเชิญทีมสาธารณสุขเข้าร่วมประชุม ปรึกษารายกรณี เพื่อร่วมกันหาแนวทางแก้ปัญหาต่อไปค่ะ สี่ การดำเนินงานร่วมกับผู้ปกครองนักเรียนหรือหน่วยงานภายนอก เกี่ยวกับเรื่องเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต โดยทางโรงเรียนวัดควนวิเศษของเราได้มีการจัดประชุมวางแผน ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และเครือข่ายผู้ปกครองโดยขอความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดตรัง มาเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตกับผู้ปกครอง โดยให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการให้ความรู้ คำแนะนำที่ถูกต้อง และเหมาะสมกับนักเรียนในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ และ ห้า การสร้างการมีส่วนร่วมของนักเรียนในเรื่องเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต โรงเรียนวัดคุณวิเศษได้มอบหมายให้กับสภานักเรียน เป็นแกนนำเยาวชนเพศวิถีศึกษา ในการเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ภายในโรงเรียน อีกทั้งยังมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต เช่น การประชาสัมพันธ์กิจกรรมเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต หน้าเสาธง ในชั้นเรียน และการจับป้ายนิเทศตามอาคารเรียนต่างๆทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนวัดพลวิเศษได้มีความรู้และความสามารถในการดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขอีกด้วยค่ะ